มาต่อกันที่ฟุตบอลไทยกันบ้างครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยฟื้นฟูร่างกายก่อนเดินทางไปกาตาร์ค่ำวันนี้ นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับฟื้นฟูร่างกายหลังจากมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับช้างศึกได้ลงอุ่นเครื่องแบบปิดที่สนามซ้อม บี จี พี ยู Training Center สาม จังหวัดปทุมธานีพบกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ผลการแข่งขันปรากฏว่าเสมอกันไป สี่ ประตูต่อ สี่ ทั้งนี้ครับกำหนดการของทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมเดินทางไปท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก่อนจะออกเดินทางไปยังกาตาร์นะครับโดยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยจะเดินทางเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับออกเดินทางด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สเที่ยวบินที่ คิว อาร์ แปดสามห้า แล้วก็กลุ่มที่สองครับจะเดินทางเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีจำนวน สิบแปด คนออกเดินทางด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สเที่ยวบินที่ คิว อาร์ แปดสามสาม ครับ
อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมไม่เดินทางพร้อมกันไปเลยนะก็ต้อง
ตั๋วอาจจะ
ตั๋วไม่พอครับผม
จองช้าไปหน่อย นะครับ
นะฮะก็สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่ม F ครับร่วมกับซาอุดิอาระเบียคีร์กิสถาน แล้วก็โอมานครับโดยโปรแกรมการแข่งขันนะครับเราเริ่มเกมแรก สิบหก มกราคมครับไทยจะเจอกับคีร์กิสถานเวลา สามทุ่มครึ่ง
ครับ
นะที่สนามอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียมหลังจากนั้นครับเกมนัดที่สองจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจะเป็นการเจอกับทีมชาติโอมานเวลาเดียวกันนะครับ สามทุ่มครึ่งที่สนามเดียวกันแต่ว่าในเกมนัดสุดท้ายนัดที่สามเนี่ย ยี่สิบห้า มกราคมที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบียเวลาจะปรับขึ้นอีกครึ่งชั่วโมงประมาณ สี่ทุ่มนะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนสนามเป็นที่ Education Stadium นะครับก็ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเรื่องของการถ่ายทอดสด
กำลังจะพูดถึงพอดี
ก็กำลังเป็นปัญหาอยู่แต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ครับ มีแนวโน้มว่าจะได้ดูนะ
ทาง ท่านนายกคุณเศรษฐาทวีสิน เหมือนจะ พยายามสนับสนุนให้มีการถ่ายทอดสดแล้วก็ตัวเลข
ครับ
ที่ผมทราบมาเนี่ยเรื่องตัวเงินที่จะถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับ
ถูกกว่าฟุตบอลอาเซียนคัพนะฮะ
อืม
ไม่แพงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูเหมือนบ้านเราต้องเป็นแบบนี้ฮะรอให้เวลาใกล้ๆเหมือนซื้อของตามห้างสรรพสินค้า
อ่ะ ครับรอเซลล์อย่างนี้แหละฮะ
ใกล้สองทุ่มเมื่อไหร่นะป้ายเหลืองมานะฮะถูกแน่นอนเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นกลเม็ดนะฮะซึ่งคนซื้อกับคนขายคนขายก็อยากได้เยอะ
ครับ ครับ
คนซื้อก็อยากได้น้อยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนบอลหรือว่าแฟนกีฬาชาวไทยน่าจะได้ชมฟุตบอลรายการนี้
ครับผม
นะครับ